การแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง กรณีของการแจ้ง นะครับ ถ้าที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีเจ้าของเนี่ยรวมกันหลายคนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแจ้งอย่างไร วิธีการนะครับเขากำหนดให้ กรณีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่มีเจ้าของรวมกันหลายคนเนี่ย เราสามารถที่จะแจ้ง ประเมินภาษีเนี่ยไปยังเจ้าของรวมคนหนึ่งคนใด ก็ได้นะครับ คนหนึ่งคนใดก็ได้ที่เป็นเจ้าของรวมกันเนี่ย โดยนะครับโดยจะโดยระบุชื่อเจ้าของรวมคนอื่นเอาไว้ในหนังสือประเมินภาษีเนี่ยฉบับเดียวกันนะครับ เพื่อให้มาชำระภาษีแทนกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของหลายคนเราสามารถแจ้งคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับและเราก็ระบุชื่อเจ้าของรวมเอาไว้ในหนังสือฉบับนั้น หรือนะครับเราอาจจะสำเนาหนังสือเนี่ยแจ้งเพิ่มเติมไปยังเจ้าของรวมคนอื่นก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีประโยชน์เพื่อ การเร่งรัดในการชำระภาษีก็สามารถกระทำได้นะครับ